วันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวที่หากันเลยนะครับผมทั้ง 3 บานใช้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าได้ทุกบานเลย ZG Edition แท้ๆ ต้องมี Air Nano Technology มาให้นะเลขไมล์อย่างที่บอกไปนะ แท้ๆนะครับ 120,000 กิโลเมตรนะครับผมไม่ได้มีการกลับกอไมล์มาแต่อย่างไรนะครับซันรูฟด้วยเรากดเปิดปิดได้จากตรงนี้เลยนะครับผมคนขับเลือกปิดเลือกเปิดเองได้เลยนะครับที่เด็ดเลยก็คือเบาะมิกกี้เมาส์ที่เป็นหนัง Alcantara ตัวนี้คือขายไปเนี่ย1.2 ล้าน 1.3 ล้านตลอดเลยคันล่าสุดขาย 1299อ่ะ ตอนนี้แม่ง 959,000 บาทไม่ถึงล้านแล้ว นะครับผม รถโคตรถูกจัดโคตรง่าย ขับโคตรดี และวันนี้ผมขอกราบเรียนทุกท่านนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานโซพีรถมือ 2 ทุกท่านด้วยนะครับ
คำเตือนรายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่ยังไม่มียานพาหนะคู่ใจ มองหาให้หวานใจหลานสะใภ้หรือกิ๊กรถมือสองคุณภาพดีรีวิวไม่หมกเม็ดขอเชิญทางนี้นะครับอาจจะมีคำหยาบคำไทยที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปถ้าฟังแล้วระคายหูกระผมขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้กลับมากับพวกเราอีกแล้วนะครับกับรถซุปเปอร์ทุยทุยทุย สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วกับรถโคตรถูกโคตรดีนะครับผมวันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวที่หากันเลยนะครับผมเรามาอยู่กับ Toyota Vellfire นะครับผมเห็นหน้าอย่างนี้นะครับ เป็นหน้า Minor Change แล้วแน่นอนตัวนี้คือ ภายในดำหนัง Alcantara นะครับผมหรือเราเรียกกันว่า ZG Edition นั่นเอง ตัวท็อปสุดจากโรงงานนะครับผมปี 2013 แท้ๆนะผมรถเข้าศูนย์ตลอดยางปี 2018 ไม่ต้องคุยนะ เปลี่ยนให้4เส้นเรามาโทนกัน ประตูสไลด์ไฟฟ้าเนี่ยมาครบทุกบานนะครับผมทั้ง 3 บานใช้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าได้ทุกบานเลย เห็นแบบนี้นี่คือแบบว่าน้ำลายหกเลยนะ ก่อนหน้านี้ไม่ถึง 1 ปีนะครับ ขายไปเนี่ย1.2 ล้าน 1.3 ล้านตลอดเลยคันล่าสุดขาย 1299อ่ะ ตอนนี้แม่ง 959,000 บาท ไม่ถึงล้านแล้ว นะครับผมตัวรถไม่มีการชนทั้งหนักและเบา เป็นตัวภายในดำแท้ๆ ลายไม้ดำ เบาะดำ หนัง Alcantara คันนี้มีแฝงอีกนะ ช่วงล่าง Tein ลูกค้าเซ็ตมาให้เรียบร้อย ปี 13 959,000 บาทนะครับผมซื้อสดไม่มีการเบิก VAT ยังจัดไฟแนนซ์ได้สบายๆเลย เดี๋ยวตามไปดูในส่วนของภายใต้ฝากระโปรงเดิมต่างนะครับว่าเดิมว่าสวยว่าใสขนาดไหน แต่รับรองว่าไม่มีชนแม้แต่จุดเดียวครับ อย่างที่บอกไปนะครับผมเครื่องเนี่ยดูแลง่ายมากๆเลยนะ เพราะมันคือเครื่องเดียวกับ Camry เลยนั่นเอง เครื่อง 2,400 ซีซีนะครับเป็นเบนซินล้วนๆ ตัวนี้คือดูแลรักษาง่ายมากๆนะครับสำหรับเครื่อง Camry ตัวนี้คานเป็นยังไง 48 ตัว L เห็นชัด เห็นชัดทั้ง 2 จุดเลยนะครับผมบ่าในไม่มีการแก้งานใดๆเกิดขึ้นนะครับผม mark เห็นครบ mark อยู่พร้อมนะครับผมฝาไม่มีการแกะแก้ไขงานใดๆทั้งสิ้น ตา TOYOTA อยู่ครบตัว N เห็นชัดสติ๊กเกอร์อยู่พร้อมนะครับรถสวยรถใสแน่นอน ไม่มีการ ชนมาจากด้านหน้ามาอย่างก่อนแน่นอนนะครับรถสวยๆเดิมๆเลยนะครับภายในอยู่ครบอยู่ครบอยู่ครบหมดนะครับผมตัว R เห็นชัดเจนตัว R เห็นชัดเจนรถสวยรถใสแน่นอนครับหน้าใสๆนะ รถใสๆเลยนะผมรถไม่มีการอะไรแตกมาก่อนรถสวยๆรถใสๆแน่นอนครับประตูขวาเช่นเดียวกันครับเดิมสวยเป๊ะจากโรงงานนะครับไม่มีการแก้งานใดๆขึ้นจุดตัดคมทุกระเบียบนิ้ว mark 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 อยู่ครบหมดจุดตัดด้านล่างคมคม กระดูกงูเดิมไหมโอเค รถระดับล้านนะครับรถครอบครัวนะครับรถ MPV แบบนี้เราก็กล้าโชว์นะครับผมสวยเดิมเต็มระบบนะครับผมหุ่นยนต์ทำมาอย่างไรอยู่อย่างนั้นแน่นอนนะครับผมโครงสร้างเนี่ยสวยเต็ม 100% ปี 2013 ZG Edition ย้ำอีกทีว่าราคาวันนี้เนี่ยแค่ 900,000 กลางๆเท่านั้นเองนะครับผมมีให้จับให้จองกันแล้วนะครับผมรถผมซื้อเจอเจ้าของมานะครับซื้อสดไม่มีการบวกแวตนะครับผมส่วนใหญ่เนาะลูกค้าชอบถามนะว่าผมซื้อไปจะเป็นลำดับที่เท่าไหร่อ่ะเป็นลำดับที่3ครับผมบอกเอาไว้ให้เลยณวันนี้เลยครับมานะครับผมประตูบานสไลด์อยู่ครบนะครับผมด้านในโอเคสวยใสไม่มีการแก้งานใดๆเกิดขึ้น เดิมนะครับผมไร้การแก้งานใดๆเกิดขึ้นแน่นอนนะครับผมรถไม่มีการแก้งานจากบานประตูมาก่อนสวยใสแน่นอนครับผมและกระดูกงูเช่นกันนะครับผมบานสไลด์เดิมเป๊ะๆนะครับผมไม่มีการแก้งานใดๆเกิดขึ้นนะครับผมส่วนที่คุณจะกลมดีทุกจุดนะครับผมชอบแบบนี้นะครับ3ช่องทางเลยนะครับซูเปอร์พีรถมือ2นะครับรายงานกันทุกจุดนะครับผมรายงานกันแบบชัดเจนนะครับผมไม่เป็นรถราคาดักไรนะครับท่านต้องได้ดูนะครับผมว่ารถสวยรถใสหรือเปล่าเห็น mark ใช่ไหม mark อยู่ครบหมดนะครับผมต้องได้เห็นทุกบานจริงๆ 959,000 บาทเบาะดำหนัง Alcantara ZG Edition รถสวยๆไม่มีการแกะฝาหลังไม่มีการแกะด้านซ้ายและขวาบ่าเดิมๆนะครับผมทางซ้ายนะครับผมแบบนี้นะครับผมมาแล้วจริงๆนะต้องบอกว่าแม่งน่าอิจฉาลูกค้าคอสอนี้จริงๆนะเพราะว่า ราคามันจับต้องได้มากมากบางคนเขาเริ่มหายไปติดแก๊สกันแล้วนะเพราะว่าราคาแม่งโดนเหลือเกินนะครับผมประตูไฟฟ้าหลังก็ไฟฟ้าแบบนี้ราคาไม่ถึงล้านนะแต่คันนี้ไม่เคยติดมาก่อนนะเครื่อง 2,400 ซีซีนะครับผมไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะครับเอาไปใช้หาเดิมๆยังไม่ดูไมล์เลยใช่ป่ะ ไมล์120,000เอง
หรอ
รถสวยๆเลยอย่างนี้รถไม่มีชนหนักมาแบบนี้นะครับผมไมล์ 120,000 กิโลเมตรนะครับเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะการใช้งาน Toyota เนี่ยเอาผ่าน Vellfire เนี่ยจะไม่มีแผ่นเพจที่เป็นแผ่นเหล็กนะแต่ว่าจะเป็นแผ่นสติ๊กเกอร์อยู่ตรงนี้ทางด้านซ้ายอย่างที่บอกไปนะครับเครื่องเดียวกับ Camry คือเครื่อง 2 AZ FE นั่นเองเครื่องเดียวกันเป๊ะๆช่วงล่างอะไรเนี่ยใช้ร่วมกันได้เยอะด้วยซ้ำไปนะอันนี้เรียนตรงๆเลยนะครับผมว่าดูแลง่ายมากๆนะครับกระดูกงูใกล้ให้ดูนะ ใกล้ชมอยู่แล้วเลยแหละเอาไปชมเลยทั้งระบบนะครับผมว่าสวยจริงๆรถพ่อบ้านคอสอนี้นะ รถเซเลบสมัยนี้นะครับผมทุกครัวเรือนเนี่ยใช้กันเยอะมากๆนะตัวนี้เนาะบางทีคนเขาซื้ออ่ะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของ แบรนด์รถอะไรอย่างเดียวเลยนะมันเป็นเรื่องของรูปลักษณ์ด้วยนะใช่ป่ะหมายถึงว่าเหมือนคนซื้อโรเล็กอย่างเงี้ยเข้าใจความหมายใช่ป่ะมันเหมือนแบบว่าได้ฐานะทางสังคมด้วยอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่ารถแบบนี้เป็นรถแบบเซเลบริตี้เลยแหละรถราคาออกห้างมาตอนนั้นน่ะตัวนี้มี4 ล้านน่ะ4อยู่แล้วเพราะมันคือ ZG Edition ตัวนี้4ออกอยู่แล้วรถแม่งเดิมๆคือเรากล้าให้โชว์อยู่แล้วกล้าให้ดูทุกระเบียบนิ้วอยู่แล้วนะครับผมว่ามันเดิมจริงๆนะครับ เคยมองไว้เนาะเคยน้ำลายหกในวันนั้นนะครับผมเป็นหนึ่งคนในนั้นนะ วันนี้แม่ง มีมาให้โดนแล้วจริงๆนะครับผมใครชอบนะเรียนว่าอย่าพลาดที่บอกไปเบื้องต้นว่ามีช่วงล่าง Tein เนาะเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีไหมแต่เดี๋ยวก่อนไปลองขับนะเดี๋ยวไปดูออปชั่นกันดีกว่าว่า ZG Edition เนี่ยมันมีอะไรมาให้เราบ้างดูความเนียนเดแผงข้าง โอ้โหหนัง Alcantara กิ๊บๆเลยเนาะลายไม้แม่งไม่มีแตกสักนิดเลยอะ ดูแลมันดีมากแล้วเป็นลายไม้ดำยังจำคันนั้นก่อนได้ปะเป็นลายไม้แบบ สีออกน้ำตาลเลยอะอันนี้ดำเป๊ะๆเลยนะครับผมเบาะไฟฟ้านะหูกระจกพับออโต้ได้เปิดเองได้ปิดเองได้จัดการเองได้หมดกันลื่นมีมาพร้อม keyless เหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลยเลขไมล์อย่างที่บอกไปนะ แท้ๆนะครับ 120,000 กิโลเมตรนะครับผมไม่ได้มีการกลับกอไมล์มาแต่อย่างไรนะครับเกะกะลูกตาชิบหายเลย เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะเดี๋ยวเบิกศูนย์ให้เลยนะมันถลอกหมดแล้วนะครับผมคอนโซลไม่ต้องตินะครับเปลี่ยนที่ผมมาแล้วนะครับผมจัดการเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับค่าการเปลี่ยนเนี่ยอยู่ในช่วงระหว่าง 9,000 ถึง 13,000 แล้วแต่ร้านเราจัดการเปลี่ยนมาให้แล้วนะผมและลายไม้เนี่ยสวยเนี้ยบไม่มีการแตกหักแต่อย่างไรเลย ZG Edition แท้ๆต้องมี Air Nano Technology มาให้ ก็คือกรองอากาศเนี่ยเขาจะกรองมากขึ้นเพื่อจะฟอกอากาศภายในรถให้จากโรงงานเลย อย่างนี้ก็เรื่องของฝุ่น PM 2.5 ก็ยังไม่หายไปไหนนะมีพวกนี้ก็ช่วยเราได้เยอะนะครับสิ่งสำคัญเลยจริงๆนะคือพวกนี้เนี่ยความสวยความใสของพวกนี้ คือมันมีขายมือสองนะแต่หมายถึงว่าคันนี้ดูแลมาดีจริงๆนะครับผมตัวนี้มือสองนะกรอบไปเฉยนะก็ต้องมีประมาณ 6,000 กว่าบาท 6,500 อันนี้คือของสำคัญเลยมึงอันเนี้ย แค่กรอบตัวยูคว่ำตัวเนี้ย 2,500 แต่นี่คือเรียบร้อยแล้วคือดูแลมาดีมากจริงๆคู่มือยังอยู่ครบนะครับผมรถเข้าสู่ตลอดทุกระยะการใช้งานถึงแม้ว่าจะเป็นรถจด32มาก่อน แต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้นะ Vellfire เนี่ยนำเข้าไทยเหมือนกันแต่นำเข้าเป็น32นะครับผมกับศูนย์อิสระคู่กันเลยนะครับอันนี้คือเป็นจด32แน่ๆอยู่แล้วทุกคันนะประตูสไลด์ไฟฟ้า3บานตามที่บอกไปเนาะ เปิดปิดก็ทำได้จากคนขับได้เลยนะครับผมจะบานไหนก็จัดการดูแลกันไปเลยนะครับผมรวมถึงซันรูฟด้วยเรากดเปิดปิดได้จากตรงนี้เลยนะครับผมคนขับเลือกปิดเลือกเปิดเองได้เลยนะครับที่เด็ดเลยก็คือเบาะมิกกี้เมาส์ที่เป็นหนัง Alcantara ตัวนี้คือทำไมต้องเป็น Alcantara 1ไม่อมความร้อน 2 อมฝุ่นน้อยกว่าหนังกำมะหยี่นี่คือจุดเด่นและเป็นจุดที่เขาเรียกว่าหากันเลย ทุกอย่างสลูปเช็ครั่วมาแล้วครบหมดนะครับผมจะปิดที่คนนั่งก็ได้นะครับ สั่งการเองได้เลยแอร์ทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดอย่างที่บอกไปนะ เป็นนาโนเทคโนโลยีนะครับผมนี่อยู่ทางนี้แอร์นาโนเซนเซอร์ตรงนี้นะครับทีวียี่ห้อดีมากเลยนะ เป็นเอาพายแต่ว่าไม่ไหวแล้ว เป็นดวงตรงกลาง นะครับผมเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้ตัวใหม่เลย จัดการตัวใหม่ไปเลยนะครับผมในราคาที่บอกไปนะ 959 นะครับผมได้ของครบคันเลยจริงๆนะครับ เรียกว่า ไม่มีอะไรแบบต้องติอีกแล้วอะเดี๋ยวมีมา คือทุกอย่างเนี่ยลูกค้าเนี่ยดูแลมาโคตรดีนะครับผมสวยใสจริงๆนะผมอันนี้ไม่ได้ผ่านการล้างใหญ่จากเรานะ ไม่มีอะไรแตกไม่มีอะไรหักเลยนะครับผมรถดูดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันผมว่าผมแม่งสวยว่ะดูในกล้องยิ่งสวยไม่เคยถ่ายเองเลยสวยจริงๆ แบบว่า exclusive ว่ะ
อันนี้สวยมาก
เออ exclusive ว่ะพูดจริงๆ น่าใช้นะ แล้วไม่ถึงร้านละไปขับกันดีกว่าไปต้องคันนี้อยู่แล้วนะ ถ้าสำหรับว่า เป็นตัวท็อปสุดๆ ของโฉม ANH 20 ที่เขาเรียกกันเนี่ย มันต้องตัวนี้เลย คือภายในดำ ภายใน Alcantara นะ รวมถึงลายไม้เนี่ย สีดำหมดแล้ว เบาะมิกกี้เมาส์ก็สีดำ Vellfire ตัว ZG Edition นั่นเอง ตัวนี้นะครับ เป็นปี 2013 จอกลางเนี่ย เป็นของ Alpine นะ ตอนแรกว่าจะโอเคแหละ ใช้ Alpine ไปเลยมันดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่สรุปไม่ได้แล้ว หน้าจอมันละลายแล้วนะครับผมจะเป็นจอใหญ่ให้เลยนะ จอขนาดใหญ่ดูชัดๆเลยนะครับผม sync Android อะไรให้เรียบร้อยเลย นี่เลย ไมล์แท้ มาดูกันหน่อย 120,000 กิโลเมตรนะครับผมเช็คให้แล้วนะครับ ที่ศูนย์ TOYOTA เลยรถเนี่ย เข้าศูนย์มาตลอดทุกระยะการใช้งาน เป็นมือที่2คุณพี่ก็เป็นมือที่ 3 นะครับผม อันนี้เป็นรถซื้อต่อมาจากเพื่อนเลยนั่นเองนะครับ คอนโซลหน้าต่างๆ เปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะ ตามที่บอกไปนะครับผมช่วงลงช่วงล่างบูรณะ maintenance มาให้ครบหมดเลยเหลืออย่างเดียวคือของเหลวให้นะวันก่อนปล่อยรถยาง เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ ที่จะเอายางยี่ห้ออะไรยังไงมาคุยเงื่อนไขกันได้เลย 2013 ZG Edition เบาะมิกกี้เมาส์ราคาเนี่ย 959,000 บาทเท่านั้นเองนี่คันก่อนๆขายไปล้านสามตลอดเลยนะ ไม่มีต่ำกว่านี้เลยอะล้านสองล้านสามล้านสองล้านสามโดยปกติเลยนะครับ คือราคาเนี่ยน่าจับต้องมากๆสำหรับรถครอบครัว รถ Alphard รถเซเลบรถ Vellfire ตอนนี้ราคาก็คือรู้กันอยู่แล้วนะคนเล่นเนี่ย รู้เลยแหละว่าเขาต้องเอาตัวนี้แน่นอน ตัวที่เป็นเบาะ หนัง Alcantara สีดำภายใน ดำส่วนใหญ่ลูกค้าถ้าโทรมาถามสมัยก่อนนะถ้าถามว่าภายในดำหรือยังเบาะมิกกี้เมาส์หรือเปล่าอันนี้เนี่ยตรงนี้แหละคือสุดๆของมันแล้วได้รถเข้าสู่ตลอดได้รถไม่น้อยด้วยนะครับผมเอาไว้รับส่งลูกเฉยๆเท่านั้นเอง คันนี้เว้ยตอนแรกคือทรงแม่งก็ดูแบบเป็นทรงธรรมดาเลยใช่ป่ะ
อืม
พี่ก็ไม่เคยถอดดูของเว้ย สรุปช่วงล่างเป็น Tein
หรอ
ไป Tein Flex
หรอ
อีกแล้วแต่แค่เขาไม่ได้ปรับ strut ให้มันเตี้ยไงเพราะว่าดีเลยอ่ะก็คือปกติแล้วเนี่ย ตัวนี้นี่ที่เขาใส่กันโดยทั่วไปนะก็จะเป็นคาราบ้าสีฟ้า Tein สีเขียวใช่ไหม RSR อะไรอย่างเงี้ยเท่าที่เคยลองขับเคยลองซื้อมาเองนะ RSR มันจะแข็งๆนิดนึงเว้ยแต่มันก็น่าจะเหมาะกับย่านความเร็วสูงเข้าใจป่ะไอ้คายาบ้าเนี่ยไม่พูดถึงเลยคายาบ้านี่คือ เรียกว่าเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยดีกว่าเหมือนมันก๊อปปี้ของที่ติดรถมาแล้วขายอะคายาบ้านะแต่ Tein นี่ก็จะแบบอยู่ในตรงกึ่งกลางเดี๋ยวลองมาเข้าโค้งตรงนี้กันว่า Tein Flex ที่เขาแบบว่าไม่ได้ปรับแบบให้มันแบบเตี้ยลงอะไรเงี้ย feeling การเข้าโค้งจะเป็นยังไงวะอะไร ที่อยู่ญี่ปุ่นมันก็ใหญ่โตนะเว้ย Tein อะเหมือนเขาแบบว่าไม่เหมือนแหละ เขาแบบ วิจัยรถเลยอะวิจัยว่าตัวนี้จะต้องทำยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยใช่ป่ะ มันก็ของออกมาเป็นตรงรุ่นเลยไม่ใช่แปลงใส่อะไรเงี้ย
ดูดีเลยนะ
โค้งป่ะห้องโดยสารหลังโค้งป่ะ
นิดเดียวครับ
ที่ไล่มึงไปนั่งเนี่ยเพราะว่าอยากรู้ว่าห้องโดยสารหลังมันจะโค้งหรือเปล่าเพราะว่า
โค้งด้วยสรีระมัน
ใช่ก็เขาถึงบอกไงว่าเอาผ่านข้อเสียคือเขาบอกคนบางคนจะนั่งไม่ค่อยได้ข้างหลังอะแต่แฟนพี่ครอบครัวพี่ไม่เป็นนะแต่หมายถึงว่าด้านหลังเขาบอกว่ามันโคงเคงแต่แกดูก็ไม่ได้แบบบุ๊บมากมายใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ มันโค้งด้วยสรีระ
คือไม่น่าเกลียดเดี๋ยวพี่จะลองแซงอะไรสักนิดนึงดิลองสมมติแซงอะไรอย่างเงี้ยพี่เอาตัวแซง
ไม่
เป็นไงบ้าง
ไม่นะไม่รู้สึกนะครับ
แต่ตอนแซงนี่คือโอเคเลยใช่ป่ะ
โอเคไม่รู้สึกเลย
ความแข็งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะครับไม่รู้สึกว่ามันแข็งหรือมันอะไรเลยนะ
อ๋อไม่ข้างหลังไม่กระด้างใช่ไหม
นั่งได้ปกติ ไม่ก็ได้ครับนั่งปกติเลย
ตั้งแต่วันที่พี่ซื้อมาพี่ต้องรู้สึกแล้วว่ามันอาจจะเป็นเหมือนโช้คแต่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อืม
แต่คันนี้แม่ง ไม่รู้สึกแบบนั้นเลย
นั่งสบายนะไม่มีปัญหาเลย
จนเมื่อมาถอดล้ออะถึงจะรู้ว่ามันเป็น Tein ก็ได้นะก็คุ้มเลยนะอย่างนี้คือก็ใครได้ไปก็คุ้มเลยราคาก็แค่ตอนนี้แม่ง ไม่ล้านแล้วอะแค่ก้าวกลางๆเองอะแม่งใครหาใช้อยู่นี่ถือว่า คุ้มๆเลยใช่แล้วผ่อนตอนนี้ก็น่าจะประมาณถ้าจัดได้เต็มๆนะก็ประมาณหมื่นปลายๆก็โอเคนะรถครอบครัวแบบ
มาก
ไซส์ขนาดนี้เดี๋ยวพาให้แมวก่อนจะปิดจะวางเนี่ยให้แมวเขาวนให้วนรอบรถให้ถ่ายให้แบบงามๆเลยนะครับผมซื้อสดไม่บวกแวตราคา 959,000 บาทเก็บงานให้เต็มระบบไม่มีจุดไหนที่ผมจะไม่ดูแลให้เลยนะครับชอบแล้วก็เบอร์เดิมครับ081ครับ619 6377นะครับผมบอมซูพี่ครับยินดีรับสายทุกข้อความกับสามช่องทางที่ซูพี่รถมือสองนะครับผมรวมถึงหน้าจอนะมาคุยกันได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะถาม เรื่องอะไรขอ location หรือว่าจะส่ง location มาให้เราไปส่งรถก็ยินดีมากๆแล้วเดี๋ยวเราเจอกันครับไปดูรอบรถกันเลยไป
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.